องมึงบ่
ก็ บ่ฮู้แล้วผมสิไปบอกว่าโอนให้อ้ายน้องนำแหน่เพิ่นให้ผมผู้เดียวมันสิบ่ผิดกันบ่อ้ายบัดนี้
เราบ่จักแล้วมึงฝันเองบ่ตอนนี้
บ่ครับเดี๋ยวสิคุยโทรคุยให้เบิ่งก็ได้
บ่ต้องโทรบ่ต้องโทรดอกกูบ่เชื่อหยังมึงจักอย่างดอกตอนนี้กูต้องการให้มึงเฮ็ดงานโบกรถ
เอาจังซี่อ้าย
เออกูบ่อยากเชื่อหยังแล้ว
อ้าย
กูมาถามว่ามึงเฮ็ดงานเป็นจังไดตอนนี้มึงอยู่กับเพื่อนร่วมงานได้ดีบ่
ดีครับดีครับ
เออหรือมึงคุยทับเขาไปทุกมื้อ
ผมเริ่มเซาคุยแล้ว
เซาคุยไสเมื่อวานมึงยังคุยต่อหน้าแท็กซี่มาอยู่
หน่อยนึงครับ
เออ กูบ่ต้องการมึงคุยกูต้องการมึงเฮ็ดเวียกให้โอกาสมึงเฮ็ดงานได้บ่ได้ให้โอกาสมึงมาคุยได้เข้าใจบ่
ยามมื้อเช้าผมตื่นตี 4ครับอ้ายผมก็กวาดรอบตัวทางในผมบ่กวาดให้น้องๆเขากวาดครับผมเอาแต่ที่ของผมนะครับอ้ายครับรอบนอก
เอออย่าคุย
ครับ
เขาบอกมึงไม่เคยเชื่อแล้วล่ะ
ครับ
เออมึงคุยโม้โอ้อวดไปทั่วทีปบ่ต้องไปมื้อนี้เขาบ่แม่เราบ่โอนให้มึงดอก
จังได๋ล่ะบัดนี้มือใหม่ก็ได้เนาะ
บ่ต้องไปเลยมึงเฮ็ดเวียกอยู่นี่ได้กินข้าวมื้อนี้มึงมีหม่องกินข้าวได้นี่กู